วันนี้แต่เช้าเลยครับ ออกมาเห็น รถยางแบนนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปลองปะดูก่อนว่า มัน จะยังปะได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวไปดูรอยกัน เสียตังค์อีกแล้ว ตอนแรกตรงนี้นะฮะแม็กติดกับพื้นเลยขี่มาดูเมื่อเช้าเห็น แล้วนี่รอย แบบ ลึกมากอะ ก็มีรอยตรงนี้อีก ตอนนี้ก็จะทำการ ถอดไปร้านปะนะฮะ ตั้งแม่แรงแล้ว ทำคนเดียวด้วย เราจะเอาไปยังไงเนี่ย ต้องรอรถ เพื่อนมาใส่ไปปะนะครับ สวยแต่เช้าสวยแต่เช้าเลยโหแล้วเสียเงินด้วย งาน ที่ร้านก็เร่งอยู่แต่จะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้นะครับกลัว ตอนแรกก็กลัวยางมันจะเสีย มีโครงการจะไปทะเลด้วยเนี่ยไม่เปลี่ยนก็ ไม่ได้ ปะใช้ไปก่อนประหยัด แต่ว่า เดือนมีนานี้ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะไปทะเลอีกครับวิ่งยาวๆสงสัย เสียตังค์เสียตังค์ ดีเหมือนจะรู้เลยนะครับผมเพิ่งสั่ง บล็อกไอแมนมา เหมือนรู้ว่าจะได้ใช้เลยฮะ เพิ่งสั่งมาใหม่ ตัวนี้ผมสั่งตัวเล็กมานะครับ ตัว130 ปอนด์
บอสไฟฟ้าด้วยนะ
มาใกล้
จะเดินติ
เรียบร้อยเดี๋ยวเอา ไปที่ร้าน แล้วก็ใส่ ยกไหวแล้วเปิดท้าย
เอาอย่าง
เอาละ มาร้านเก่า แม่ที่เขาจะเอาแล้วไม่มี ก็คนเขาอยากได้หนาขึ้นไง ดู อ้าวข้างในไม่เห็นมีรอยวะ ไนโตรเจน
ไอ้ตาด้าคันพวก งานไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
เดินสองล้อ
จะเติมไนโตรเจน
ขายส้มในที่
ต้องทวงใหม่ด้วย
เดือน30,000ส่งใน ออนิว ได้3,000เลย ใช่ไหมล่ะส่งเดือนละ9,000มีแต่ออนิวแล้วก็ดีแม็กเก่าก็วีโก้วีโว ขายไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งร้านใน มันจะถูกกว่า
เนี่ยเขาผ่อนต่างกันนะตอนนั้นมอไซค์เขาผ่อนจนแล้วมีปัญหาจะโอนให้เขาไม่ได้หาเล่นให้เขาไม่ได้
โอเคเรียบร้อยกลับไปใส่ต่อ
เข้ารูนึงก่อนแล้วค่อยหมุน
เฮ้ เรียบร้อย โอเคครับก็เพราะความ เขาเรียกอะไรสะเพร่าของตัวเองนะฮะ แค่เลี้ยวผิดนิดเดียว เสีย ค่าเปลี่ยนยางไป1เส้นนะครับ เกือบ 5,000 บาท ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะเวลา เราจะเลี้ยวเวลาไปเจอที่เขาทำบล็อกทางนะครับแล้วก็เขาเทปูนใหม่ๆก็พยายามระวังดูดีๆนะครับเพราะว่ายางชุดเนี้ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณ 3-4 เดือนเอง แล้วก็มาเสียอีกเส้นนึงฟรีๆเพราะว่า ความสะเพร่าของตัวเองนะครับคราวหน้าก็ต้องระวังมากขึ้น เพื่อนๆก็ ดูเป็นตัวอย่างนะครับถ้าไม่อยากเสียเงิน แบบ เปล่าๆไปฟรีๆอีก 5,000 นี่ก็ทำอะไรได้เยอะนะฮะโอเคครับคลิปนี้ขอไปก่อนแล้วฮะก็นี่แหละเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ชมคลิปต่างๆของช่อง DDT Channel นะครับ มี หลากหลายนะครับเกี่ยวกับ เทคนิคการซ่อมหรือว่าการ ทำอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะเน้นประหยัดนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีฮะ